ณิชากลับบ้านเกิดที่เชียงใหม่ พาทัวร์สวนคุณตาธรรมชาติล้อมรอบ อากาศดีมาก เคลียร์คิวงานในช่วงเทศกาลปีใหม่สำหรับนางเอกสาวณิชา ณัฏฐณิชา เพื่อที่จะได้กลับไปชาร์จพลังให้เต็มที่ที่บ้านเกิด จังหวัดเชียงใหม่อีกครั้ง ล่าสุดณิชาก็ได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก เมื่อเธอได้ไปสวนคุณตาที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติและอากาศดีๆ เพียง ยี่สิบสาม องศา ให้ได้สูดความสดชื่นเข้าเต็มปอด โดยณิชา ยังได้เขียนแคปชั่น Sound Healing จากสวนตา ซึ่งบ่งบอกถึงการพักผ่อนทั้งกายและใจได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วย งานนี้ทำเอาแฟนๆ ต่างเข้ามากดไลค์สนั่นเห็นบรรยากาศบ้านๆ ที่รายล้อมด้วยธรรมชาติแบบนี้แล้ว อยากว่าไปอยู่ตรงนั้นกับณิชาด้วยจริงๆเลยจ้า ฝากกดไลค์กดซับตะไคร้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ